สวัสดีค่ะ วันนี้กวางน้อย Channel จะมา ทำแกงหน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี่สดๆจากสวนเลยนะคะ สดๆจากสวนไปเก็บมาเมื่อวานนี้นะ แล้วก็ ทำการล้างหน่อไม้แล้วก็ต้ม แต่นี่คือน้ำล้างเดียวน้ำเดียวนะคะ เพราะว่า หน่อไม้เราหวานอยู่แล้วนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาใส่หม้อ อันนี้ล้างหลายน้ำแล้วนะคะ ล้างหลายน้ำแล้ว ใส่หม้อนี้นะคะ เพื่อเราจะเอาไปแกงนะ เพื่อเราจะเอาไปแกง อันนี้ เป็นสูตรของเราเองนะคะ สูตรของเราเอง สูตรของใครทำไม่รู้แต่ของเราจะทำแบบนี้ อร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้นะคะ อร่อยก็ต้องกินไม่อร่อยก็ต้องกินอร่อยก็ต้องกิน นะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ แล้วเราใส่น้ำยานาง น้ำยานางนี่เรา คั้นแล้วนะคะคั้นแล้ว อันนี้ใส่เราคั้นเสร็จขวดแล้วนะคะ ใส่น้ำยานางลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่หอมแดงลงไป นะอันนี้เป็นสูตรของเราเองนะสูตรของคนอื่นทำอะไรยังไง ก็ไม่รู้นะคะนี่สูตรของเราเอง มีอะไรก็ใส่หมดค่ะใส่ลงไปเลย ใส่อะไรอร่อยเนี่ยใส่ลงไปเลย นะ เดี๋ยวกำลังต้น มันใหญ่เกินไปเนาะมันใหญ่เกินไป มันใหญ่เกินไปเดี๋ยวเราทำการ ตัดก่อน ฟักทองเนี่ยมันจะสุกยากนะฮะ สุกยาก นิดนึง นะ เราก็จะใส่เข้าไปก่อน ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปนะฮะ มีปลาร้า รสดงรสดีก็ใส่ลงไปนะฮะ เดี๋ยว อันนี้ผักนี่เราจะใส่ตอนที่มันสุกแล้วนะคะ ประกอบไปด้วย ผัก ท่านนายกนะฮะ อันนี้ มีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ หอมเห็ดนะฮะบวบนะพวกนี้จะใส่ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากเห็ดสุกหน่อไม้สุกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำขั้นต่อไปเลย เมื่อเราทำการ ต้มให้มันเดือดนะคะ เดือดฟุดๆแล้วนะฮะ แล้วหน่อไม้ก็จะเริ่มสุกแล้ว เราจะใส่เห็ดลงไป ใส่เห็ดลงไปนะฮะ ใส่เห็ดที่เราเตรียมไว้ลงไป กลิ่นก็จะเริ่มหอม หอมแล้วนะคะ เพราะว่า กลิ่นแกงหน่อไม้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ มากหอมค่ะ แล้วก็ โคเละโคเละสักหน่อยหนึ่ง เพื่อให้เห็ดอยู่รอบๆของหม้อ นะ ก็รอเห็ดสุก อันนี้ ฟักทองก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะฟักทองก็จะเริ่มสุกแล้ว แล้วก็จะรอเห็ดสุกสักหน่อยนะคะ พอเห็ดสุกแล้วนะคะพอเห็ดสุกแล้วเราก็จะใส่ผักลงไป ใส่ลงไปเลยใส่เลยใส่เลย แล้วก็เราก็ใส่ผักของเราลงไป ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปนี่มีอย่างไรใส่ลงไปหมดเลย มันก็สิแซ่บของมันเอง นะ ลงไป แล้วก็ โคเละมันอีกครั้งหนึ่ง นะ อันนี้ก็คือ กินผักเยอะๆ หอม แล้วก็ปิดไฟ เสร็จวิธีแกงหน่อไม้ ใส่ทุกอย่างนะคะ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ